ทัพช้างศึกทีมชาติไทยโดนกัมพูชาเจ้าภาพซีเกมเล่นแง่อีกแล้วก่อนจะดวลเดือดมาเลเซียด้านธีรศักดิ์พร้อมยิงขณะที่สุภโชคลุ้นเจอโตเกียวหลังซัปโปโรโตเจ็บเพียบด้านชนาทิพย์ยังต้องฟื้นฟูต่อเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของทีมชาติไทยในการแข่งขันซีเกมกันหน่อยแต่ช่วงแรกนะครับฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับ channel ต้องซุยกันก่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพนุวัฒน์คลิปนี้เข้าสู่เนื้อหากันเลยไปพูดถึงการแข่งขันฟุตบอลซีเกมกันหน่อยเดี๋ยวทัพช้างศึกทีมชาติไทยของเราเนี่ยจะลงสนามในเกมนัดที่2นะครับด้วยการเจอกับทีมชาติมาเลเซียนะซึ่งเป็นคู่ต่อสู้ทีมสำคัญในการแข่งขันซีเกมหนนี้เลยนะครับโดยจะแข่งขันในวันเสาร์นี้เวลา 4 โมงเย็นนะครับถ่ายทอดสดผ่านทาง ช่องวันอย่าลืมติดตามนะครับเกมนี้สำคัญอย่างที่ทราบว่าทัพช้างศึกเกมแรกเนี่ยโชว์ฟอร์มได้สวยงามนะครับเอาชนะสิงคโปร์มาด้วยสกอร์3-1 หลังจากจบเกมแรกเนี่ยทีมชาติไทยมีเวลาได้พักเต็มๆ 5-6 วันก่อนจะลงเล่นเกมที่2นะครับทำให้โค้ชหละและก็นักเตะทีมชาติไทยเนี่ยได้ทำการแก้ไขข้อผิดพลาดในหลายๆเรื่องนะทั้งเรื่องของจังหวะจบสกอร์เรื่องของการเล่นด้วยกันที่ยังมีหลายจังหวะที่อาจจะต้องปรับซึ่งตอนนี้มีรายงานจากทางฝั่งกัมพูชานะครับว่าทีมชาติไทยปรับได้ดีอย่างมากแต่ทีมชาติไทยต้องยอมรับว่าเป็นทีมเต็งและเจ้าภาพอย่างกัมพูชาเนี่ยจ้องจะเล่นเราอยู่แล้วนะครับถ้าใครได้ติดตามข่าวก่อนหน้านี้กัมพูชาเนี่ยจัดสนามซ้อมให้กับทีมชาติไทยเนี่ยห่างจากที่พักเนี่ยไปกลับ80 กิโลใช้เวลา1ชั่วโมงกว่าอันนั้นว่าสุดแล้วใช่ไหมก่อนเกมเจอกับมาเลเซียเนี่ยโอ้โหทีมชาติกัมพูชายังเล่นเราไม่เลิกนะครับเพราะว่าเจ้าภาพเนี่ยเขาจัดให้ทีมชาติไทยเนี่ยไปฝึกซ้อม ใกล้กับสนามมรดกเตโช ซึ่งสนามที่ไปฝึกซ้อมเนี่ยมันใกล้กับสนามมรดกเตโชเนี่ยมันส่งผลตรงที่ว่าวันนี้เขามีพิธีเปิดการแข่งขันซีเกมคุณผู้ชมทำให้รถติดและทีมชาติไทยเนี่ยต้องไปซ้อมตั้งแต่เวลาบ่าย 3 โมงเย็นซึ่งอากาศค่อนข้างร้อนอย่างมากดูภาพคุณก็เห็นนะครับโอ้เรียกได้ว่าเขาเล่นเราจะตัดกำลังเราทุกทางจริงๆสำหรับเจ้าภาพกัมพูชานะครับเหมือนอยากจะให้ทีมชาติไทยเราไม่พร้อมก่อนจะเจอกับมาเลเซียอะไรอย่างนั้นเลยนะครับโอ้โหดูเล่นกันได้แต่นักเตะทีมชาติไทยทุกคนก็ไม่หวั่นโค้ชหลักก็ยังคงมุ่งมั่นแก้ไขข้อผิดพลาดนะครับการฝึกซ้อมก็ทำได้ดีนะนักเตะทุกคนพร้อมและที่จะเจอกับทางฝั่งของทีมชาติมาเลเซียนะครับโค้ชหลักบอกเลยว่าการฝึกซ้อมในตอนนี้เน้นเรื่องของเกมรุกเรื่องของการเข้าทำที่ต้องสมบูรณ์และ perfect มากขึ้นกว่าเดิมเกมรุกเนี่ยจะเน้นในพื้นที่แคบๆเพราะว่าจะใช้โจมตี มาเลเซียนะครับเขาบอกว่ามาเลเซียเนี่ยมีนักเตะที่พลังและความเร็วระวังเกมโต้กลับของมาเลเซียให้ดีซึ่งได้ย้ำนักเตะเป็นที่เรียบร้อยส่วนเรื่องของ 11 ผู้เล่นตัวจริงก็รอดูแต่เขาก็พอใจในขุมกำลังที่มีอยู่ในตอนนี้คือพูดถึงทีมชาติไทยของเราในเกมนี้เนี่ยจะยังไม่มีในส่วนของโจนาธานเข็มดีกับเศรษฐศิษย์สุวรรณเศรษฐ์นะครับ2นักเตะแกนหลักที่ยังมีคิวช่วยเชียงรายกับราชบุรีในการเล่นไทยลีกเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ที่เหลืออยู่ไปก่อนซึ่งทุกคนพร้อมทดแทนกันอยู่แล้วแล้วผมว่า 11 ผู้เล่นตัวจริงที่ใช้ในเกมแรกที่เจอกับสิงคโปร์ก็ยังคงโอเคนะครับยังคงฝากความหวังไว้ได้โดยเฉพาะเกมรุกนะครับไปคาดการณ์กันหน่อย 11 ผู้เล่นตัวจริงในเกมนี้ก็ไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะนะครับประตูก็โสพลวิทย์ แนวรับบุคดี ฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์แล้วก็เซนเตอร์เนี่ยก็มีในส่วนของทรงชัยทองฉ่ำกับจักรพงษ์แสนมหุงนะครับขณะที่แดนกลางก็ลงตัวอยู่แล้วลีออนเจมส์กับอิรฟานดอเราะแนวรุก3คนข้างหน้าก็ต้องให้เลยชันรงค์พรหมศรีแก้วกำลังมาปุรเชษฐ์ก็ต้องน่าจะได้ลงต่อเพราะเกมที่แล้วยิง1แอสซิสต์1เช่นเดียวกับอาชิตพลที่เกมที่แล้วก็เล่นดีนะครับยิง1แอสซิสต์1เช่นเดียวกันก็จะเป็น3แนวรุกกองหน้าก็เป็นธีรศักดิ์เผยพิมายผมว่าชุดนี้ลงตัวดูดีแต่ห้ามประมาทมาเลเซียนะครับก็ต้องยอมแล้วฟุตบอลมาเลเซียเนี่ยเป็นฟุตบอลที่เวลาไทยเจอทีไรเนี่ยค่อนข้างเหนื่อยแต่อย่างที่บอกว่าด้วยคุณภาพของทีมชุดนี้เราไปเล่นโดฮาครับเราไปเจอพวกซาอุพวกกาตาร์เราสามารถทำผลงานได้ดีเพราะฉะนั้นกลับมาอาเซียนเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวใครแต่ก็ต้องระวังเพราะว่ามาเลเซียทีมนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันแต่โค้ชหลาก็ยืนยันว่าทำการบ้านหนักมากเรื่องของข้อมูลมาเลเซียเนี่ยโค้ชหลายืนยันว่ามีให้ครบและจะทำให้นักเตะมีผลงานที่ดีคว้าชัยชนะให้ได้ในเกมนัดเจอกับทางฝั่งของมาเลเซียนะครับขณะที่ทางฝั่งธีรศักดิ์เผยพิมายกันหน่อยนี่ก็เป็นกองหน้าตัวความหวังของทีมชาติไทยชุดซีเกมหนนี้นะครับเกมแรกเนี่ยก็สามารถทำประตูได้ เขาว่าตอนนี้ก็กำลังมั่นใจ ยอมรับว่ามาเลเซียชุดนี้เล่นกันมานานแล้วก็มีจุดแข็งแต่ทีมชาติไทยชุดนี้ก็ไม่เป็นรองแน่นอนเพราะคุณภาพผู้เล่นแล้วก็เพื่อนๆร่วมทีมทุกคนเนี่ย คุณภาพดีมากแล้วก็สปิริตทีมดีเขามั่นใจเลยว่าจะสามารถเก็บ3แต้มจากมาเลเซียให้ได้ ส่วนตัวเขาเองเนี่ยเขาก็อยากจะทำประตูเพื่อให้ทีมชาติไทยชนะ แต่ถ้าเกิดทำไม่ได้ก็จะมีส่วนร่วมกับเกมให้ได้มากที่สุดสร้างสรรค์โอกาสให้ได้เยอะนะครับเขาบอกว่าตอนนี้ทีมชาติไทยก็ไม่ได้กดดันอะไรโฟกัสกันเกมต่อเกมถึงแม้ว่าจะเจอปัญหาเรื่องของ สภาพสนามฝึกซ้อมการเดินทางหรือสิ่งที่เจ้าภาพจัดมาเนี่ยเป็นอุปสรรคแต่ธีรศักดิ์ก็มองว่าก็มันเป็นเรื่องนอกสนามเขาจะโฟกัสในสนามให้ได้เยอะที่สุดและเขายืนยันว่าไม่ใช่แค่นัดมาเลเซียที่ต้องการชนะทีมชาติไทยต้องการชนะทุกนัดเพื่อเอาเหรียญทองกลับบ้านให้ได้นะครับนี่เป็นบทกระตุ้นของธีรศักดิ์เผยพิมายนะ ฟังแล้วก็ฮึกเหิมนะครับก็รอติดตามแล้วกัน ถึงแม้ว่าเจ้าภาพจะเล่นเราหนัก ไม่รู้ว่าไม่ชอบอะไรเรานักหนา แต่สุดท้ายผมว่าด้วยคุณภาพของทีมชาติไทยเนี่ยสามารถผ่านเรื่องพวกนี้ได้ และก็รอดูนะครับ 4 โมงเย็นพรุ่งนี้เจอกับทางฝั่งของมาเลเซียวันเสาร์นะ ถ่ายทอดสดผ่านทางช่องวัน แล้วก็ทีสปอร์ตเซเว่นอย่าลืมติดตามให้กำลังใจกัน เกมนี้ถ้าเกิดทีมชาติไทยเราสามารถเอาชนะได้เนี่ยโอกาสผ่านเข้าสู่รอบต่อไปค่อนข้างสูงมากๆเลยนะเพราะชนะปุ๊บเนี่ยโอกาสผ่านเข้ารอบเยอะมากนัดต่อไปเจอสปป.ลาวต่อด้วยเจอเวียดนามมันก็จะเป็นงานที่เบามากขึ้น แต่อย่างที่บอกห้ามประมาทเล่นในแบบฉบับของเรา ผมเชื่อว่าเราน่าจะสามารถเอาชนะได้ ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวของทีมชาติไทยที่จะลงแข่งขันซีเกมนะ จากนั้นขยับไปพูดถึงเรื่องราวของฟุตบอลเจลีกกันหน่อยในสัปดาห์นี้ก็ยังคงแข่งขันอย่างต่อเนื่องนะครับ เป็นช่วง weekend ของญี่ปุ่นแฟนบอลเข้าชมเยอะแน่นอน และก็นักเตะไทยก็ลุ้นลงสนามนะครับสยามสปอร์ตที่ทำงานของผมเนี่ยถ่ายทอดสดให้ชมกัน 2 วันเลย ทั้งวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับ วันเสาร์เนี่ยถ่าย 2 คู่เที่ยงตรงฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรเจอกับ FC โตเกียวแล้วก็นาโกย่าเจอกัมบะโอซาก้า 5 โมงเย็นส่วนวันอาทิตย์เนี่ย2คู่คือ บารินอสเจอเกียวโตซังงะเที่ยงตรง แล้วก็ฟอนตาเล่เจอซังงันโทสุบ่ายโมงนะครับไปพูดถึงเรื่องราวของน้องเช็คสุประโชคสารชาติกันหน่อยผมมีมาอัปเดตกันนี่อาจจะเป็นข่าวที่ทำให้แฟนบอลชาวไทยได้ลุ้นมากกว่าหลายเกมเพราะว่าตอนนี้คอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับเจอปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเล่นงานกันเยอะโดยเฉพาะตำแหน่งตัวรุก ก่อนหน้านี้คิมกุนฮีเนี่ยที่เป็นกองหน้าเกาหลีใต้เจ็บและต้องพักนานแล้วใช่ไหมล่าสุดมีเรียวตะอาโอกิเจ็บอีกแล้วก็โยชิอากิโคมาอีกก็เจ็บอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าเกมเนี้ยโอกาสของน้องเช็คน่าจะมีเพิ่มมากขึ้นแล้วกันเพราะว่าอย่างที่บอก2เกมที่ผ่านมาน่าเสียดายที่ไม่ได้ลงแต่เกมเนี้ยผมมองว่าอย่างที่บอกว่าเจ็บเยอะก็ต้องถึงเวลาแต่ก็เดาใจมิชาไม่ถูกอีกแหละพอมิชาเนี่ยเดี๋ยวก็จะส่งทูสิตส่งนากาจิมะเอายูกิโคบายาชิไปเล่นแล้วก็มียูยะอาซาโนะกับโอกาชิวะที่เป็นแบบตัวหลักอยู่แล้วเพราะฉะนั้นน้องเช็คก็ต้องเบียดแย่งแต่มิชาเนี่ยไม่รู้ทำไมนะไม่ค่อยใช้งานจริงๆนะก็หวังว่าเกมนี้น้องเช็คจะได้ลงแล้วกันได้ลงเป็นตัวสำรองก็ยังโอเคลงสัก 20-30 นาทีก็หวังอย่างนั้นนะครับแต่ก็รอดูตัวเจ็บก็เยอะคงจะต้องถึงเวลาใช้งานน้องเช็คเพราะว่าเกมนี้เนี่ยซัปโปโรก็ไม่ควรแพ้คาบ้านนะครับ FC โตเกียวไม่ธรรมดาแต่ซัปโปโรเล่นในบ้านก็ต้องเก็บชัยชนะให้ได้ก็ลุ้นกันเที่ยงตรงตัวผู้เล่นเดิมๆครับเปโตรวิชใช้งาน ฟุกุโมริฮิโรกิมิยาซาวะกูซังยุน ชุนตะทานากะ แล้วก็ยูยะอาซาโนะโอกาชิวะประมาณนี้ลูคัสไดกิซึงะน้องเช็คก็ต้องรอดูแล้วกันอ่ะขณะที่เกมวันอาทิตย์กันหน่อยฟอนตาเล่เจอกับซางอันโทสุเนี่ย มีคนถามว่าพี่เจชนาทิพย์พร้อมหรือยังผมจะบอกตอนนี้พี่เจชนาทิพย์ยังซ้อมเดี่ยวอยู่นะครับยังไม่ได้ซ้อมกับทีมแบบเต็ม เต็ม section ในการจะลงสนามเพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยก็ต้องทำใจพี่เจชนาธิปน่าจะยังไม่พร้อมอีกหนึ่งเกมน่าจะกลับมาได้คือ ก็ต้องรอดูบอลถ้วยหรือช่วงค่อนๆปลายเดือน พฤษภาคมว่าตอนเนี้ยอย่างที่ผมพูดไปว่าเขาหายเจ็บแล้วแต่การฝึกซ้อมยังแยกซ้อมเดี่ยวยังไม่ได้ซ้อมแบบเต็มคาราเบลขนาดนั้นนะครับก็รอแต่ฟอนตาเล่เนี่ยถือว่าอยู่ในช่วงที่โมเมนตัมกลับมาดีอีกครั้งนะครับก็ ชนะติดต่อกันมา2แมตช์และเกมนี้ก็ลุ้นเก็บชัย3แมตช์ติดถ้าเก็บชัยชนะเกมนี้ได้เนี่ยมีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปอยู่บนหัวตารางได้มากขึ้นนะครับแต่ผมคิดว่ามีโอกาสชนะนะเพราะอยู่ในช่วงที่ฟอนตาเล่โมเมนตัมดีขึ้นแต่ ในบ้านไม่ค่อยดีปีนี้เล่นเกมเยือนดีแต่คราวนี้เจอซางอันโทสุนี่คือคู่ต่อสู้ที่คุณภาพน่าจะต่ำที่สุดตั้งแต่ฟอนตาเล่เจอมาแล้วก็ต้องเก็บชัยชนะให้ได้ถ้าเก็บชัยชนะไม่ได้โอนิกิก็รับไปเต็มๆแล้วกันนะครับอ่ะก็รอติดตามนะครับถ่ายทอดสดผ่านทาง YouTube สยามสปอร์ตคลิปนี้ประมาณนี้ใน channel ต้องซุยนะครับมาอัปเดตทั้งเรื่องราวของนักเตะไทยในเจลีกแล้วก็เรื่องราวของทีมชาติไทยชุดซีเกมนะครับให้กำลังใจทั้งพี่เจชนาธิปน้องเช็คสุภโชคแล้วก็นักฟุตบอลทีมชาติไทยชุดซีเกมทุกคนนะครับทุกคนไปทำเพื่อประเทศชาติทั้งนั้นเลยนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนสวัสดีครับ